การทำสติในรูปแห่งเวทนานุปัสสนา ตามนัยแห่งอานาปานสติสูตร ภิกษุทั้งหลาย สมัยใดภิกษุ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ จากหายใจเข้า ดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ จากหายใจออก ดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข จากหายใจเข้า ดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข จากหายใจออก ดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร จากหายใจเข้า ดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร จากหายใจออก ดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับอยู่ จากหายใจเข้า ดังนี้ ย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับอยู่ จากหายใจออก ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย สมัยนั้นภิกษุชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมกล่าวการทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมหายใจเข้า และลมหายใจออกทั้งหลายว่า เป็นเวทนาอันหนึ่งอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกษุนั้น ย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ในสมัยนั้น ตามนัยแห่งมหาสติปัฏฐานสูตร ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่นั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ เมื่อเสวยเวทนาอันเป็นสุขก็ตาม ย่อมรู้ชัดว่า เราเสวยเวทนาอันเป็นสุข เมื่อเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์ก็ตาม ย่อมรู้ชัดว่า เราเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์ เมื่อเสวยเวทนาอันไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตาม ย่อมรู้ชัดว่า เราเสวยเวทนาอันไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุข เมื่อเสวยเวทนาอันเป็นสุขเป็นไปกับด้วยอามิสก็ตาม ย่อมรู้ชัดว่าเราเสวยสุขเวทนาเป็นไปกับด้วยอามิส เมื่อเสวยเวทนาอันเป็นสุขปราศจากอามิสก็ตาม ย่อมรู้ชัดว่าเราเสวยสุขเวทนาอันปราศจากอามิส เมื่อเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์เป็นไปกับด้วยอามิสก็ตาม ย่อมรู้ชัดว่าเราเสวยทุกขเวทนาเป็นไปกับด้วยอามิส เมื่อเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์ปราศจากอามิสก็ตาม ย่อมรู้ชัดว่าเราเสวยทุกขเวทนาอันปราศจากอามิส เมื่อเสวยเวทนาอันไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุข อันเป็นไปกับด้วยอามิสก็ตาม ย่อมรู้ชัดว่าเราเสวยอทุกขมสุขเวทนาเป็นไปกับด้วยอามิส เมื่อเสวยเวทนาอันไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขอันปราศจากอามิสก็ตาม ย่อมรู้ชัดว่าเราเสวยอทุกขมสุขเวทนาอันปราศจากอามิส ด้วยอาการอย่างนี้แลที่ภิกษุ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอันเป็นภายในอยู่บ้าง ในเวทนาทั้งหลายอันเป็นภายนอกอยู่บ้าง ในเวทนาทั้งหลายทั้งภายในและภายนอกอยู่บ้าง และเป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นธรรมเป็นเหตุเกิดขึ้นแห่งเวทนาในเวทนาทั้งหลายนี้อยู่บ้าง เห็นธรรมเป็นเหตุเสื่อมไปแห่งเวทนาในเวทนาทั้งหลายนี้อยู่บ้าง เห็นทั้งธรรมอันเป็นเหตุเกิดขึ้นและเสื่อมไปแห่งเวทนาในเวทนาทั้งหลายนี้อยู่บ้าง ก็และสติคือความระลึก ว่าเวทนาทั้งหลายมีอยู่ดังนี้ของเธอนั้น เป็นสติที่เธอดำรงไว้เพียงเพื่อความรู้ เพียงเพื่ออาศัยระลึก ที่แท้เธอเป็นผู้ที่ตัณหาและทิฏฐิอาศัยไม่ได้ และเธอไม่ยึดมั่นอะไรอะไรในโลก ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุชื่อว่าเป็นผู้มีปกติเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่แม้ด้วยอาการอย่างนี้